ครับก็กลับสวัสดีครับผู้ชมนะครับแอดมินเพจ PES Thailand Club นะครับวันนี้ผมก็จะมา พามาเล่น Match Day ของลีก Japan นะครับผมซึ่งล่าสุดครับมีเวลาอีก 2 วันครับแอปที่ผมใช้ข้าม VPN นะก็คือ Japan VPN แล้วก็ Yoga VPN สีเหลืองนะครับส่วนมากผมจะใช้เป็น Japan VPN มากกว่านะครับ ในการข้ามไปเล่นเซิร์ฟของญี่ปุ่นนะครับ การเชื่อมต่อทุกคนก็น่าจะรู้แล้วครับผม แล้วก็ผมจะพาไปดูนะครับเข้ามาแรกๆถ้าเชื่อมต่อเสร็จแล้วเข้ามาก็จะขึ้นหน้าตรง Match Day นะครับตรง eFootball นะครับก็จะเป็น Match Day ของญี่ปุ่นครับเดี๋ยวเข้าไปเช็คกันเลยครับ ก็จะเข้าไปที่คำว่า Match Day ครับผม ของ Japan นะครับ จะพาไปเช็คกิจกรรมดูครับผม มันก็จะเหมือนหน้าตาก็จะเหมือนกิจกรรมของไทยลีกนะครับในการเล่นนะครับก็จะมีแจกของรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกลนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับผมคลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวผมพาเลื่อนลงไปดูนะครับ ก็จะมีแจกบอลสเกลนะครับผม บอลสเกล5ดาวนะครับคูณ6นะครับก็คือ จะได้ทั้งหมด12ลูกนะครับสเกลเซอร์ของ ลีกโตเกียวนะครับผมเดี๋ยวจอยเข้าไปนะครับไปเช็คดูครับผม ทีม home กับทีม away นะครับเหย้าและเยือนครับผม ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับผมในการเล่นก็จะเหมือนคล้ายๆกับของไทยลีกนะครับ ที่เข้ามานะครับผม ครับผมนี่ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ